รู้ไหมครับ มีความเชื่อที่เคยโด่งดังมากในอดีต ที่ว่าคนถนัดขวาจะมีอายุยืนกว่าคนถนัดซ้ายถึง เก้า ปี ฟังดูน่าตกใจใช่ไหมล่ะครับ แนวคิดนี้ไม่ได้มาจากการคาดเดา แต่มาจากงานวิจัยเล็กๆ บางชิ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งสาเหตุที่คนถนัดซ้ายดูเหมือนจะมีอายุสั้น ไม่ใช่เพราะความถนัดมือโดยตรง แต่เป็นเพราะอุปกรณ์และสังคมในอดีตครับ ลองคิดดูสิครับ เครื่องมือเครื่องใช้ส่วนใหญ่ในโลก เช่นกรรไกร เครื่องจักร หรือแม้แต่รถยนต์ ถูกออกแบบมาเพื่อคนถนัดขวา ทำให้คนถนัดซ้ายต้องใช้งานด้วยความทุลักทุเล และมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงกว่า นอกจากนี้ในอดีตเด็กที่ถนัดซ้ายยังถูกบังคับให้เปลี่ยนไปใช้มือขวา ทำให้ข้อมูลสถิติเกิดความคลาดเคลื่อน แต่สบายใจได้เลยครับ งานวิจัยสมัยใหม่ขนาดใหญ่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ได้ข้อสรุปว่าความถนัดของมือไม่ส่งผลต่ออายุขัยอย่างมีนัยสำคัญ ข้อมูลที่ว่าคนถนัดขวาอายุยืนกว่า เก้า ปี เลยถูกจัดเป็นเกร็ดความรู้ที่เกิดจากข้อจำกัดในอดีตไปแล้ว สรุปคือสิ่งที่กำหนดว่าเราจะอยู่ยาวแค่ไหน ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราใช้มือไหน แต่ยังคงเป็นพันธุกรรม และพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่คุณเลือกต่างหากครับ